สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้ต้องกันเลยนะครับ รองทหารเรือ ช่วยกันนะครับ ฝนเนี่ย ตอนไหนฝนตกแต่ตกแล้วเลยขึ้น เละยับเละ มารับชมกันต่อนะครับพี่น้อง จัด เรือครับ เดี๋ยวผมไม่รู้เดินไปทางไหนดี สักครู่นะครับ เล่ลงทุนขนาดไหนแหละ เกือกก็ไม่ได้ โอ้ น้ำเต็มแล้วครับพี่น้อง โอ้ 7 เมตรได้พี่น้อง น้ำยับขึ้นที่กว่าแล้ว ตอน ดึงตะโลบครับ คนใต้แก้วดึงตะโลบครับ หนูเดินลงไปซ้อมก่อนครับ คิดตายไปดิ <laughs> ใช่อะ ไม่แรงเออ มันไม่แรงเออ คนขับไม่แรงกันแหละ <laughs> ว่าวันนี้มาตอนต้องกันนะครับ รถไม่แรงเดี๋ยวละ เดี๋ยวจังบอลมานะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูบูมยาวก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูฝีมือตอนใต้เกี้ยวก่อน นี่ ได้จับต้องทำวันแล้วนะครับ บูมยาว เฮ้ ไม่มีต่อมาพี่น้อง นู่นเดี๋ยวจังมาซ้อมนะครับ ได้ตามมุมแล้วนะครับพี่น้อง ติดต่อได้นะครับ ขุดสระนะครับ ทีมงานนายหัวดุลนะครับ ต่อได้ครับ ไปทุกที่ครับ ไปทุกที่ ก็ให้บอกมา หลวงกระรำนะครับ ให้พี่น้องเละไม่เละ ทำสองชั้นนะครับ บ่อนี้นะครับ สุดจัดเลยครับ บูมยาว โคมัตสุนะครับ PC200-7 นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องหกสูบนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องของโคมัตสุเลยนะครับ แล้วพี่น้องจมจัดลึกตรงนั้นพี่น้องเอ้ย จมลึกนั้นเลย สวยงามไหมพี่น้อง ไป วิวภูเขาครับ นี่บ่อกันนะครับ นี่บ่อกัน ยิงได้สวยงามมากเลยนะครับ ในมุมไกลนะครับ ยืนยาวเลยครับเลย นี่เป็นปลูกทุเรียนนะครับ ฝั่งนู้นปลูกทุเรียน นี่ไว้เก็บน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ ไปรดสวนทุเรียนนะครับ ทั้งหมดสามบ่อแล้วนะครับ บ่อนี้ลึกกว่าเพื่อนนะครับ 7 เมตรนะครับ <coughs> 7 เมตรถึง 8 เมตรนะครับ บ่อนี้นะครับ น้ำสีฟ้าเลยพี่น้อง ไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ฝีมือตอนใส่เกี้ยวนะครับ โอเคนะครับ นั้นคลิปนี้จะเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับช่องรถแมคโครกระบี่ สวัสดีครับ แกได้สามมุมเลยนะครับพี่น้อง น้ำใสๆ เลย มาเริ่มมุมนู้นมุมกันเลยนะครับ เก้ามุมครับ มาเลยตอนใส่เกี้ยวเก้ามุม ยืนไม่ได้เลย น่วมมาเลยพี่น้อง ฝนตกลงมา 2-3 วัน นี่ก็ต้องทำเบิมไว้กันนะครับ นี่เมียนมาอยู่ คลิปนี้จะเป็นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กับช่องรถแมคโครกระบี่